สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำรีวิวน้องกระเป๋าสตางค์ของ Chanel ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งได้มาล่าสุดจากที่ปารีสนะคะ ไม่แน่ใจชื่อรุ่นนะคะ แต่ก็เป็น medium wallet ก็ถ้าเกิดว่ารีวิวเราเห็นข้างในกันยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรียกผิดรุ่นนะคะ ก็ท้วงติงกันมาได้นะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยอยากจะได้ card case ซึ่งไซส์ประมาณครึ่งหนึ่งของชิ้นนี้ แต่ว่าเขาไม่มีสีที่อยากได้ก็เลยมาลงตัวที่ชิ้นนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณคนไหนนะคะ ที่สนใจในกระเป๋าสตางค์ของ Chanel ชิ้นนี้นะคะ ก็เชิญติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาดูรายละเอียดของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้ไม่ได้เป็นรุ่น tri-fold ที่แบบฮิตกันมากๆที่เมืองไทยอะนะคะ ความยาวของกระเป๋าอยู่ที่ 15 เซน ความสูงอยู่ที่ 10 เซน ด้านข้างอยู่ที่ 2 ถึง 3.5 เซนตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เขากางออกมาได้นิดเดียวนะคะ ไม่สามารถกางแผ่ออกมาได้เหมือนรุ่น tri-fold นะคะ ด้านหลังมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็น flat pocket นะคะ ใส่ของได้ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านฐาน เปิดกระเป๋านะคะขึ้นมาเป็นกระดุมปิดนะคะ ด้านบนจะมีคำว่า Chanel นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะมี flat pocket เหมือนกับรุ่น Wallet on Chain นะคะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีdetail อะไรมากมายนะคะ คือมีช่องด้านหน้านะคะ มีซิปตรงกลางนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลัง แล้วก็ใส่การ์ดได้ทั้งหมดเนี่ย3ช่องนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณมองหากระเป๋าสตางค์ที่ใส่การ์ดได้เยอะๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยไม่แนะนำนะคะ แต่เนื่องจากว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้มองหากระเป๋าสตางค์ที่ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเองเป็นคนไม่มีการ์ดเยอะเท่าไหร่นะคะ คือแค่มองหากระเป๋าถือเล็กๆนะคะ กระเป๋าสตางค์เล็กๆ ในการใช้งานทั่วไปเฉยๆนะคะ ก็เลยมาลงตัวที่ชิ้นนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ค้นพบจากการแบบลองใส่ของดูนะคะ พบว่ารุ่นนี้นะคะสามารถใส่พาสปอร์ตเข้าไปได้พอดีเลยนะคะ ก็คือตรงช่องด้านหน้านะคะ ใส่พาสปอร์ตเข้าไปนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด ด้านข้างก็จะไม่กางเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าสามารถใช้ในการเดินทางได้นะคะ แทนพาสปอร์ต cover เลย ก็คือใส่พาสปอร์ตนะคะ ใส่พวกการ์ดที่สำคัญในการเดินทางนะคะ แล้วก็ใส่ credit card นะคะ ที่ใช้เวลาเดินทางเนาะแล้วก็ เงินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใส่ในช่องด้านหน้าได้ก็คือใส่ iPhone 5s ได้นะคะ คือตอนนี้ใช้ iPhone ถ่ายคลิปอยู่นะคะ คือไม่สามารถมาใส่ให้ดูได้ แต่ว่าลองใส่ดูเนี่ยใส่ได้นะคะ แล้วก็เวลาปิดกระเป๋าเนี่ยเขาไม่กางเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าใส่ของได้มากกว่าที่คิดเหมือนกันนะคะ เทียบให้ดูกับกระเป๋าบางรุ่นนะคะ คือตอนนี้มีแค่ Zippy Purse นะคะ อยู่กับตัว เทียบให้ดูก่อนละกันนะคะ จะมีความ ยาวแล้วก็ความสูงนะคะ มากกว่าตัว Zippy Purse นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Emily Wallet นะคะ จะมีความ ยาวเนี่ยสั้นกว่าตัว Emily Wallet นะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยเขาจะสูงกว่าตัว Emily Wallet Emily Wallet น่าจะประมาณขนาดนี้นะคะ เทียบให้ดูกับอีกชิ้นนะคะ เป็น Louis Vuitton Mini Pochette นะคะ จะเห็นว่าทั้ง 2 รุ่น 2 ชิ้นเนี่ย ไซส์ใกล้เคียงกันมากนะคะ เทียบให้ดูนะคะคร่าวๆเนาะแบบนี้ โอเค แล้วนั่นก็เป็นรีวิวนะคะ เกี่ยวกับน้องกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ